พี่น้องครับ เพราะว่า ของงาม น่าหลงไหลน่าสนใจแล้วครับ อันนี้ เป็นพระที่ห้อยอยู่ นำผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือผู้หนึ่งนะครับ แต่ว่าผมผมสะดุดอยู่สองเหรียญสองสองเหรียญนะครับ พี่น้องเฮาอันนี้หลวงปู่มั่นแม่นบ่ครับนี่
แม่น
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
แม่น
พศใดเหรอ เฮ็ดนี่ เฮ็ดตอนงานนี่หยังนี่ โอ้สำหรับคนปีละกาวันนี้มีไก่พร้อมเด้พี่น้องแม่นบ่นี่ คือจังใดครับนี่
แม่น
มีไก่พร้อมเด้พี่น้องด้านหลังนี่
มีไก่พร้อมนะ
อืมแต่ว่าบ่ทันฮู้ความหมาย
แม่น
อืม
อันนั้นความหมาย
นี่พี่น้องเฮาหลวงปู่มั่นเด้อพี่น้องเฮาด้านหลังเป็นเป็นรูปไก่นะครับ ผม ด้านหลังเป็นรูปไก่นะครับต้องผู้ต้องผู้ที่เป็นเซียนเด้อแต่ว่าผมบ่เป็นเซียนพี่น้องเฮา แต่ว่าเหรียญนี่งามแฮงครับหลวงปู่มั่นนะครับ
อืมหลวงปู่มั่น
ผมก็หาอยู่ผมก็อยากได้อยู่เด้หลวงปู่มั่นครับนี่เหรียญนี่ แล้วอีกอันนึงพี่พี่น้องเฮา หลวงปู่เงินติ
ครับหลวงปู่เงิน
เพราะว่าล่าสุดไปถ่ายเห็นหลวงปู่เงินอยู่แผง เพิ่นเป็นเหรียญใหม่พี่น้องเฮาผมถามผู้รู้แล้วเป็นเป็นเหรียญที่ออกมาใหม่นะครับ ผม พอผมถามว่าเพิ่นปล่อยเท่านั้นมันเขาก็ว่ามันค่อนข้างจะหนักอยู่แต่ว่า เป็นเหรียญใหม่แต่ว่าอันนี้คือเก่าเลยเนาะนี่
ครับ
อันนี้เก่าเลยเนาะครับนี่หลวงพ่อเงินนี่เหรียญนี่
แม่น
โอ้สวยงามครับพี่น้องเฮาสุดยอดเลย
ครับ
ให้ซะหลวงปู่มั่น
เพียงแต่พระอาจารย์เพิ่นให้แล้ว
โอ้ย
เพิ่นให้แล้ว
เอาก็
ผมบูชานำเพิ่นแล้ว
น้อง นับถือพี่แหมอยากได้หลวงปู่มั่นแหมให้บ่
เดี๋ยวมันจั่งออกหัวหน้า
ฮะ
มันจั่งออก
แล้วผมย้ายให้ผมเด้อ
เออผมให้
หลวงปู่มั่นเนี่ย
ครับครับอัน
ผมขอซะ
ครับให้เขา
<laughs> เอาพี่น้องเฮาผม <laughs> พอดีผมก็มีแผนสิย้าย สิผมเฮ็ดเรื่องย้ายอยู่ล่ะพี่น้องเอาแต่ว่าเดี๋ยวพอดีอ้ายฮักผม เพิ่นสัญญาแล้วสิให้หลวงปู่มั่นผมเด้อพี่น้องเด้อเหรียญนี่
ครับเดี๋ยวสิให้ครับ
ผมก็จะเอาไว้บูชาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับครับ
เหตุผลเหนือชีวิตครับ
อืม